เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย
คลุมฮิญาบก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะมีถามเข้ามาถามบ้างอะค่ะว่าทำไมเราต้องคลุมเป็นการทดสอบศรัทธาของเราเราทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ต้องการให้เราทำคือเราไม่ให้ใครมามองเห็นเราสัดส่วนของเราได้ง่ายๆเราเดินไปไหนมาไหนคนอื่นเขาจะรู้หมดเลยว่าเราคือมุสลิมเราจะเริ่ม ควบคุมกิริยาท่าทางพฤติกรรมของเราให้ดีต่อสังคมมากขึ้นการพูดการจาของเรากับผู้ใหญ่อย่างนี้ก็จะอ่อนหวานลงแม่ก็เปิดใจนะคะแม่ก็มันก็ดีตรงที่เราไม่ไม่ไปนุ่งสั้นแบบแต่ก่อนแล้วเขาก็มีแบบต่อต้านเราบ้างเขาบอกว่า เราไม่ได้เป็นเป็นมุสลิมมาตั้งแต่เกิดอย่างนี้ทำไมเราต้องทำเยอะขนาดนี้เพราะมุสลิมดั้งเดิมบางคนยังไม่คลุมเลยแล้วเราเพิ่งเข้าจะไปเอาอะไรเยอะแยะอะไรอย่างนี้หนูก็พยายามอธิบายให้แม่ฟังเหมือนกันนะคะว่า คือไม่ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวมุสลิมหรือเราเพิ่งเราเพิ่งให้ทางนำเรามาเข้าทีหลังยังไงทุกคนก็อยู่ในคำว่ามุสลิมอยู่ดีเราจะคุมหรือไม่คุมอันนี้มันขึ้นอยู่กับ ศรัทธาของเราอย่างเดียวเลยค่ะหนูก็พยายามให้แม่เห็นเหมือนกันนะคะว่า ฮิญาบมันไม่ได้เป็นแค่ผ้าผืนเดียวอะค่ะก็มันมันช่วยปกป้องเราทั้ง ในสิ่งสิ่งต่างๆในโลกนี้แล้วก็ช่วยปกป้องเราจากโลกในโลกหน้าด้วยคนแถวบ้านเขาก็มีมาถามเหมือนกันว่า หลานนับถืออะไรทำไมคลุมผมอะไรอย่างนี้แล้วทำไมไม่ห้ามบ้างคนอื่นเขาก็จะมาพูดออกแนวประมาณว่าถ้าเป็นลูกของเขาเองเขาไม่ให้เปลี่ยนนะเขาจะตัดแม่ตัดลูกกันเลยนะต้องทำให้คนรอบข้างเห็นนะคะว่า ฮิญาบมันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับมุสลิมมาค่ะ
ฉันนั้นไม่รู้เส้นทางที่เดินเป็นเช่นไร แต่ที่ฉันรู้คือการต่อสู้และมุ่งไป ฉันจะไม่ท้อเพราะมีอิสลามในหัวใจ เส้นทางสดใสนั้นคืออิสลามที่ยิ่งใหญ่โอ้
หลังจากที่หนูเริ่มคลุมฮิญาบเพื่อนมุสลิมไม่คุยด้วย <laughs> ก็เขาเขาไม่คลุมผมกันหนูก็พยายามเตือนเขาเหมือนกันว่ามันเราควรจะคลุมนะเขาก็พูดประมาณว่าเดี๋ยวโตไปก็ค่อยคลุมนั่นแหละแต่กลายเป็นว่าเพื่อนเป็นคนพุทธเขากลับเป็นว่าเขาเคารพการตัดสินใจของเราได้มากขึ้นอย่างน้อยมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งเลยที่อัลเลาะห์ต้องการจะบอกเราคือเพื่อนคนนี้เขาจริงใจกับเราหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้คลุมแล้วเขาคุยกับเราแล้วถ้าสมมติวันหนึ่งเราคลุมขึ้นมาแต่นิสัยพฤติกรรมเรายังเหมือนเดิมยังเหมือนกับตอนที่เราไม่ได้คลุมแต่ถ้าเพื่อนเลิกคุยกับเราไปแสดงว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราแล้วเขาอาจจะตัดสินเราจากภายนอกอย่างเดียวถ้าเขาคบกับเราที่จิตใจจริงๆเขาจะเคารพทุกการตัดสินใจของเราค่ะคือการที่มุสลิมคลุมผมออกไปอย่างเงี้ยบางคนอ่ะเขามาเห็นเขาอาจจะเกิดคำถามขึ้นในใจเราก็ได้ว่าทำไมผู้หญิงมุสลิมต้องคลุมผม บางทีอ่ะมันจะกลายเป็นการดาวะไปในตัวเลยก็ได้ บางคนเห็นเราคลุมผมอย่างนี้กลับบ้านไปบางทีเขาอาจจะไปเปิดหาก็ได้ว่าฮิญาบคืออะไร แล้วบางทีเขาอาจจะเจอมากกว่านั้นว่าฮิญาบไม่ใช่แค่ผ้าผืนเดียวที่มาปิดผมเขาก็ได้ มันอาจจะทำให้เขาได้มารู้จักอิสลามมากยิ่งขึ้น พอเขาไปเจออะไรมากยิ่งขึ้น บางทีอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์อาจจะให้ฮิดายะห์เขาก็ได้ค่ะ พอบางคนบางคนกลัวอ่ะก็ดีแล้วเราจะได้มีที่เดินมากขึ้น ถนนเราเรามีที่ให้เดินอีกเยอะเลย <laughs> ถ้าสมมติเขามองผู้หญิงที่ใส่สั้นๆเขาก็มีอาจจะแบบคิดไปในแง่ลบแล้วก็มองต่ำด้วย แต่ถ้าแบบผู้หญิงที่เขาคลุมยาวเลยเขาจะมองแบบให้เกียรติอะค่ะ เราไม่ผู้ชายจะไม่ไม่อยากยุ่งกับเรา อย่างน้อยฮิญาบมันก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าหญิงอะ <laughs> ได้คลุมผ้ายาวๆอย่างนี้ น่ารักออก
เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อโลกใบนี้มีเพียงให้เราผ่านพ้นไป การมีชีวิตบนทางศรัทธา ต่างต้องค้นหาทำความเข้าใจ เมื่อโลกใบนี้เพียงบททดสอบ